ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสอง กลับบ้านเก่า ก่อนออกเดินทางหลินหรวนมอบแผนงานให้หยางซานเอ๋อซึ่งเป็นแผนงานเกี่ยวกับการเปิดสาขาของร้านชวินเว่ยจี้และร้านเป็ดย่างในเมืองหลวง เมืองหลวงทำกิจการได้ดีร้านมี่เถียนเสี่ยวอูของนางถือว่าลงหลักปักฐานได้อย่างมั่นคงแล้วดังนั้นหลินหรวนจึงเริ่มจัดการร้านชวินเว่ยจี้และร้านเป็ดย่างต่อทันที ส่วนเรื่องพืชผักต่างๆนั้นหลินหรวนเคยปรึกษาเรื่องนี้กับเซียวจิงเฉินแล้วเขาสามารถช่วยนางหาภูเขาที่มีสภาพภูมิศาสตร์ใกล้เคียงกับภูเขาเฉินวูได้จากนั้นค่อยซื้อคนมาจำนวนหนึ่งเพื่อไปปลูกผักบนภูเขา หลินหรวนคิดว่าวิธีการนี้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ดังนั้นนางจึงตกลงทันใด เช้าวันรุ่งขึ้นหลินหรวนพาคนในครอบครัวออกเดินทางไปยังมณฑลไหวหยางพร้อมกับขบวนคุ้มกันของเซียวจิงเฉิน เซียวจิงเฉินต้องเดินทางไปยังหูโจวด้วยตนเองเนื่องจากสถานการณ์ที่นั่นร้ายแรงเป็นอย่างมากฮ่องเต้ส่งเขาไปตรวจสอบดูแลส่วนการเดินทางไปยังหูโจวจำต้องผ่านมณฑลไหวหยางพอดี ดังนั้นเซียวจิงเฉินจึงถือโอกาสนี้คุ้มกันพวกนางไปด้วย เนื่องจากค่อนข้างรีบเร่งพวกเขาจึงต้องเดินทางทางน้ำในครานี้ จากเมืองหลวงไปยังมณฑลไหวหยางหากเทียบกับการเดินทางทางบกแล้วถึงเร็วกว่า สองถึงสาม วัน อาการเมาเรือของหลินหรวนยังคงร้ายแรงแต่โชคดีที่เซียวจิงเฉินได้เตรียมการเอาไว้ก่อนแล้วเขานำยาจากสำนักหมอหลวงมาให้หลินหรวนกินก่อนขึ้นเรือ ยาลูกกลอนนี้สามารถรักษาอาการเมาเรือได้จริงหรือไม่นั้นหลินหรวนก็ไม่ทราบเช่นกันแต่ที่ทราบคือยาเม็ดนี้ทำให้นางรู้สึกง่วงมากยิ่งนัก หลินหรวนรู้สึกว่าตนเองง่วงงุนตลอดการเดินทางนางหลับหลับตื่นตื่นสลับกันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งวันที่ห้าเรือก็จอดเทียบท่าที่ท่าเรือเมืองชิงโจว หลินหรวนรู้สึกดียิ่งนักเมื่อเท้าแตะลงบนพื้นธรณี เซียวจิงเฉินตามขึ้นมาบนบกจากนั้นก็ไปส่งนางกับครอบครัวที่บ้านในเมืองชิงโจวหลังจากส่งหลินหรวนถึงบ้านแล้วเขาจึงเรียกให้องครักษ์เสื้อแพรคนอื่นๆกลับเรือทันใด ในขณะที่เซียวจิงเฉินกำลังจะออกเดินทางทันใดนั้นหลินหรวนก็รีบเรียกเขาเอาไว้พลางหยิบจดหมายออกมาหนึ่งฉบับจากนั้นก็ส่งไปให้เซียวจิงเฉินในนี้เป็นสิ่งที่หม่อมฉันหามาได้ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน เซียวจิงเฉินรีบเปิดจดหมายออกอ่านสิ่งที่เขียนอยู่ข้างในต่างเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคระบาดทั้งสิ้นเช่นการใช้ปูนขาวโรยในบริเวณบ้านของผู้ป่วยเพื่อฆ่าเชื้อโรคการจัดการกับร่างของผู้ตายทั้งยังเขียนเกี่ยวกับการกินน้ำการรักษาความสะอาดและอีกหลายเรื่องที่สำคัญ เรื่องอื่นหม่อมฉันอาจจะช่วยไม่ได้ช่วยได้เพียงเรื่องเหล่านี้เท่านั้น หลินหรวนมองเซียวจิงเฉินด้วยความเป็นห่วงพลางเอ่ยออกมาว่าเมื่อพวกท่านไปถึงที่นั่นแล้วจำต้องใส่ใจเรื่องอาหารการกินและความสะอาดให้มากเวลาเดินอยู่ข้างนอกให้ใช้ผ้าหนาๆปิดจมูกเอาไว้แบบนี้จะช่วยป้องกันให้ไม่ติดโรคได้หากจำเป็นต้องใกล้ชิดกับคนป่วยทางที่ดีที่สุดให้ใส่ถุงมือที่ทำจากหนังแกะหลังจากสัมผัสแล้วจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วย นอกจากนี้ร้านขายยาไปชื่อถังมียาฆ่าเชื้อโรคจำหน่ายพวกท่านไปซื้อเก็บไว้ให้มากหน่อยยาฆ่าเชื้อโรคสามารถพ่นบนร่างกายเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ทว่าจำต้องเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีนอกจากนี้ท่านจงจำเอาไว้ว่าหากมีเรื่องอันใดที่ต้องการให้หม่อมฉันช่วยต้องเขียนจดหมายให้คนส่งกลับมาเรื่องอื่นหม่อมฉันอาจจะช่วยไม่ได้ทว่าสมุนไพรบางอย่างหม่อมฉันพอจะช่วยท่านหาได้ เซียวจิงเฉินอ่านจดหมายฉบับนั้นอย่างละเอียดอีกคราจากนั้นก็เก็บใส่กระเป๋าเจ้าก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีผู้ประสบภัยเริ่มอพยพมาทางเหนือแล้วอีกไม่กี่วันคาดว่าพวกเขาคงมาถึงมณฑลไหวหยางเมืองชิงโจวถือเป็นทางผ่านในการเดินทางขึ้นเหนือเมื่อถึงเวลานั้นที่นี่อาจจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ดังนั้นข้าจะจัดคนเอาไว้คุ้มกันความปลอดภัยของเจ้าเจ้าไปเลือกเอาเองเถิด หลินหรวนพยักหน้ารับพลันเกิดความรู้สึกอาวรณ์และกังวลขึ้นมาในยุคสมัยนี้การเข้าไปในพื้นที่โรคระบาดอันตรายเพียงใด นางย่อมทราบดี เซียวจิงเฉินเห็นถึงความไม่สบายใจของนาง ดังนั้นเขาจึงเผยรอยยิ้มออกมาพลางเอ่ยว่าเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกฮ่องเต้เตรียมยาเอาไว้ให้ข้าไม่น้อยข้าต้องกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอนเอาล่ะเวลาล่วงเลยไปมากแล้วข้าต้องขอตัวลาก่อนแล้วข้าจะกลับมาอย่างปลอดภัยเจ้าจงวางใจเถิด